สวัสดีครับ วันนี้บิวซังก็พามาชิมอีกแล้วนะ วันนี้คืออยู่ที่ร้านนี้เลย Din Tai Fung อาลุก ร้านนี้นะก็เป็นแบบว่าร้านติ่มซำที่แบบว่ามีชื่อเสียงของไต้หวันมากๆเลยนะ แล้วก็เปิดสาขาไปทั่วโลกเลย ที่เมืองไทยก็มีด้วยนะ บิวซังเคยไปกินที่ไต้หวันสาขาใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะกินอีก ก็เลยพาคุณนายแม่นะมา กินที่สาขาโยโกฮาม่าที่ญี่ปุ่นนี่เองนี่คุณนายแม่นั่งอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าร้านเนี่ยเราต้องบอกว่าต่อคิวแบบว่าเห็นไหมยาวมากเลย คือคิวม้วนเป็นตัวยูเลยอะ ประมาณน่าจะเกินร้อยคน รอไปประมาณห้าสิบนาทีเขาบอกนะ ตอนนี้ก็ เกินครึ่งคิวมาละ รอต่อไปแป๊บหนึ่ง ของขึ้นชื่อของร้านนี้นะ ก็คือเสี่ยวหลงเปาเลย
น้ำอยู่ไหนอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเสี่ยวหลงเปาที่บอกว่าเวลากัดปุ๊บแล้วจะมีน้ำพุ่งปรี๊ดออกมา เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในน้ำซุปมันจะเป็นยังไง จะพุ่งปรี๊ดจริงๆหรือเปล่า ไปพิสูจน์กันได้ข้างใน โอ้ยในที่สุดฝันเราก็กำลังจะเป็นจริง เรากำลังจะได้เข้าไปกินภายในไม่เกินกี่นาทีก็ไม่รู้แต่ว่าอีกคิวเดียวเราก็จะได้แล้ว ดูสิหลังจากที่เราต้องแบบว่าฝ่าฟันคิวมา
อยู่ทางแกง
นานมาก คิวยาวถึงตรงนู้นแล้วก็จะโหลดมาตรงนี้อีกอันข้างหนึ่งคือคิวม้วนกันเป็นรูปตัวยูอ่ะ เป็นชั่วโมง ตอนนี้บิวซันก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะ เราก็ทำการสั่ง ย้ายมุมมาหน่อยได้เห็น อันนี้คือบรรยากาศภายในร้านนะ นั่งกับโคจังนะอ่ะ กลางวันเนี่ยมันก็จะมีเซตนะ เป็นเซตระหว่าง สิบเอ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบเซตข้าวต้มอันนี้ใช่ไหมแล้วก็มี เสี่ยวหลงเปาที่ขึ้นชื่อของเขาให้สี่อัน แต่บิวซันไม่กินบิวซันจะกินเซตนี้ เซตที่เป็นข้าวผัดปู ข้าวผัดปูนี้เซตละ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะ แล้วก็จะมีซุปให้ แล้วมีเครื่องเคียงให้นะ แล้วก็มีเสี่ยวหลงเปาให้สี่ชิ้นเหมือนกัน บิวซันกินเซตนี้นะ ส่วนเซตอื่นก็มีนะ เป็นเซต เซตก๋วยเตี๋ยวกุ้งก็มีนะ หรือว่าข้าวผัดกุ้งก็มีแล้วเป็น ราเมนอย่างนี้ก็มีนะ อันนี้คือเป็นเซตกลางวันนะ แล้วก็บิวซันก็ได้ทำการสั่งเมนูปกติเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็น grand menu นะ grand menu อันนี้เป็นแบบว่าเสี่ยวหลงเปาเห็นไหมว่าเขา หิ้วขึ้นมามันจะเป็นแบบเป็น ย้อยๆน้ำอยู่ข้างในอย่างเงี้ย บิวซังสั่งอันนี้ อันนี้คือมีอยู่ในเซตแล้วบิวซังไม่สั่ง ก็เลยมาสั่งอันนี้เป็นเซต
ขิงมากินกับข้าวผัดว่ะเฮ้ย
เซต อันนี้ข้างในเป็นผักนะ แล้วก็จะเป็น
มันกินไงวะกับ
กุ้งหมูนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นกุ้ง สั่งสามอันนี้นะ มีแบบให้เลือกแบบสี่ชิ้น หกร้อยเก้าสิบสอง
ไอ้นี่
เยน หรือว่าหกชิ้น หนึ่งพันสามสิบเจ็ด เยน บิวสั่งสั่งแบบหกชิ้นแล้วกัน เพราะว่ามาสมาชิกมากันเยอะนะ แล้วก็สั่งอันนี้อีกเป็น เป็นเกี๊ยวซ่าต้มที่แบบว่า เผ็ดๆ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เยน ส่วนคุณนายแม่อยากจะกินอันนี้ อ่ะ เขาเรียกอะไรนะ
บะจ่าง
บะจ่างอ่ะก็สั่งไป สนองตัณหาคนแก่ หกร้อยยี่สิบเก้า เยน หกร้อยยี่สิบเจ็ด เยน อ่ะ อันนี้จะเป็นเมนูแบบว่า ให้เห็นว่ามีอะไรบ้าง
เดี๋ยวต้องไปกินร้านจีน
มัน มันมีอะไรบ้างก็ไม่รู้
ใกล้ๆมหาวิทยาลัย
แต่ร้านเนี้ยขึ้นชื่อก็คือเป็นพวกพวกหน้าแรกๆหน้าแรกๆอย่างเงี้ยจะจะขึ้นชื่อมาก
เคยไปกินก็ โกโก้จำโกโก้ไปด้วย
หน้านี้ขึ้นชื่ออย่างยิ่ง ให้ดูเสี่ยวหลงเปาเขามีไส้อะไรบ้างนะ อันนี้ก็จะเป็นไส้แบบว่าโฮตาเตะนะ ไส้หอยเชลล์อันนี้เป็นไส้แบบว่า ไส้ปู อุ้ยอันนี้มีเป็นไส้นี่ด้วย อ่าอะไรนะ หอยเม่นหอยเม่นไส้หอยเม่น
อุนิ
ใช่ร้านนี้คือ
สั่งมาป่ะ
ตับปูเหรอ ปูมีตับด้วยเหรอ
อะไร
น่าจะเป็นมันปู
คานิมิโซะปะ
มันไม่บอกว่า crab liver
อ๋อมันปู
ตับปูคือมันปูเหรอโอ้ยอันนี้ไส้เป็นแปลกๆนะมัน
เบียร์มีเหรอไส้อุนิอ่ะสั่งมาป่ะ
มีเฉพาะญี่ปุ่นมั้ง
เมื่อวานก็ไปคอฟฟิเวอร์ไง
มันมันไม่ใช่ไส้อูนิ มันเป็นไส้เอาอูนิมันผสมกับหมูคลุกกัน มันไม่ใช่อูนิล้วนๆ ส่วนนี้อันนี้คือเป็นแบบว่าธรรมดา อันนี้อ่านว่าถ้าภาษาจีนอ่านว่า เฉียวหลงเป่า ภาษาญี่ปุ่นอ่านว่า โชลมโป อันนี้ก็เป็นไส้ปูซึไวกานิ
นี่สำหรับ
นี่แล้วเขาก็จะมีชาเสิร์ฟให้ด้วยนะ
ชาจานแบ่ง
ก็จะมีชานี้ชาให้ ให้เรา เจียเต้เจียเต้แล้วมาเจียเต้กันตรงนี้นะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือเป็นขิงนะ ขิงให้กินเป็นเครื่องเคียง
セットの小籠包をお持ちいたしました。こちらに一回置かせていただきます。お皿の詳細でございます。前を失礼いたします。
มาละ เป็นโชโลโปที่เราสั่งมา
あ、恐れ入ります。お手数をおかけいたしました。
อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงที่เรา
せいろの蓋はすべて開けてもよろしいでしょうか。はい、失礼いたします。
สั่งอีกอันหนึ่ง นี่อันนี้เป็น เป็นที่เราสั่งมานะ เป็นหนึ่งในเซตนะ
ありがとうございます。
อันนี้ก็คือเป็นเสี่ยวหลงเปาที่เราสั่งมาอยู่ในเซต เอามากินเลย
ไหนไหนเซ็ตแม่
คนละคนละถังเลย
ไหนไหนแม่
อยู่ข้างๆ อ่ะ อันนี้ให้ดูโชลมโปแบบใกล้ๆนะ เสี่ยวหลงเปา ใกล้ๆ อันนี้จะลองคีบให้ดูแบบเขานะ ที่บอกว่าคีบมาแล้วแบบว่าเห็นไหม มันเป็นแบบว่า อื้อหือ ดูแบบว่าน้ำมันตุงเป็นถุง
เป็นถุงห้อย
ถุงอัณฑะห้อยอยู่อย่างนี้เลยเนี่ย เนี่ย ดูสิ อาบิวซันจะเริ่มกินแล้วนะ ลองดูซิ อ่ะ เรากินแบบไม่ชิ ไม่ชุบน้ำจิ้มดูก่อนอ่ะ อือหือ เดี๋ยวจะให้เห็น มันมีน้ำไหลย้อยมานี่จริงๆเลยเนี่ย อุ้ยอร่อยมาก อื้อหือ ไม่ต้องชุบเลยอ่ะได้ กินได้เลยแบบไม่ต้องชุบเลยอ่ะ ตามด้วยขิง
มันเหมือนร้อนเฉพาะบางจุด
มันได้มันได้มันได้ถ้าจะให้ดีนะควรจะแบบว่า เอาไอ้โชลมโปเนี่ย ใส่ไปในช้อน แล้วก็กินเพราะว่าน้ำมันจะได้ไม่หก อ่ะใส่ไปในช้อนเมื่อกี้น้ำน้ำมันหกลงข้างล่าง แล้วก็กินจากในช้อน
แม่ไม่หกเลย แจ๋วมาก
อื้อหือ จะบอกวิธีการกินให้อร่อยนะ ต้องกัดให้น้ำมัน ปรี๊ดออกมาก่อนแล้วก็ดูดน้ำให้หมดแล้วก็กินเข้าไปจะอร่อยจริงๆ สุดยอดมาก แบบว่า finale สุดๆ ไอ้นี้ก็คืออะไรนะที่เราสั่งเมื่อกี้ เกี๊ยวน้ำต้มแบบเผ็ดๆ ทำไมวันนี้ทุกคนดูเงียบๆเหลือเกิน
เดี๋ยวกินให้ดู
อ่ะกินซิอ่ะ
เราใส่อะไรวะเนี่ย
อ่ะกินซิแล้วแล้วบอกด้วยเป็นอย่างไร กินสิ
เดี๋ยวดิ จานเพิ่มอีกใบก่อน
いらっしゃいませ。大変お待たせいたしました。いらっしゃいませ。
เทียน
อันนี้ดูใกล้ๆซิดูใกล้ๆซิอ่ะใกล้ๆ โกโก้ซังนี่แบบกินเผ็ดมากเลยเนี่ย
เพิ่ม
野菜豚肉入り蒸し餃子のろっこ入りでございます。
ลองกินซินะอ่ะ
こちらに失礼します。
ลีลาเยอะเหลือเกินกว่าจะกินได้เนี่ย
失礼します。
เป็นอย่างไรเผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
ใหญ่อร่อย
เก็บเที่ยวเก็บเที่ยว
ไม่สมควรเชื่อโกโก้ซังกินอะไรก็ไม่เคยเผ็ดเลยกินพริกกำมือหนึ่งบอกไม่เผ็ดอ่ะ
เก็บเที่ยวเก็บเที่ยว
อันไหนบิวซังลองกินที่โกโก้ซังกินเมื่อกี้มั้งสิอ่ะ
はい、失礼します。
คิดถึงอาหารที่ที่ไอร์แลนด์
อืม
ข้าวผัดปลาเค็ม
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เผ็ดมากจริงๆด้วย
ไม่เผ็ดครับ
ข้างในมีเนื้อกุ้ง รสชาติเหมือนคล้ายๆน้ำเป็ดอ่ะ เหมือนเหมือนกับว่ามีซุปน้ำเป็ดราดอย่างเงี้ยไม่รู้ แต่มันไม่มีเป็ดใช่ไหม อันนี้ก็เป็นอะไรนะผัก เกี๊ยวผักใช่ไหม ส่วนนี้ก็เป็น
อีกอันหนึ่งใครจะเอา
อันนี้เป็นเกี๊ยวอะไร เกี๊ยวหมูมั้ง ส่วนอันนั้นอันนั้นบิวซังสั่งมาก็จะเป็นแบบว่าเป็น เป็นเป็นไส้กุ้งอ่ะคือเป็นเหมือนดอกไม้ไส้กุ้งอ่ะแล้วก็มีกุ้งไต่อยู่ข้างบนอู่น่าน่ากินมากมาก
お持ちいたしました。
อ่ะต่อไปก็จะเป็น เกี๊ยวผักนะ เกี๊ยวผัก
麺でお待ちのお客様お待たせいたしました。熱いので気をつけください。
恐れ入ります。
ว้าเท
เกี๊ยวผัดค่อนข้างจืดนิดนึง
เทใส่ตัวเอง
ค่อนข้างจืดนิดนึงนะ
อยากได้พริกป่นกับพริกน้ำส้ม พริกป่นไม่มี มีแต่พริกไทยเอามา
กินตามด้วยขิง
อันนี้อันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ ดีกับผัก แหว่งไปหมดละ
ดูซิแบบว่าโอ้โห มันเป็นอาหารที่ทำได้สวยงามมากอ่ะมีกุ้งปะอยู่ข้างบนแล้วมันทำคล้ายๆเป็นรูปดอกไม้อ่ะ อ่ะมันก็กำลังจะเข้าไปในปากดูซังนะ ทั้งคำเลยจะจะรอดไหมเนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย มันไม่ถนัด อ่ะเปลี่ยนมาใส่ช้อนแล้วมันไม่ถนัด
ไม่ร้อนเลย
อร่อยมาก
อันนี้ร้อน
ๆอร่อยมากๆ แบบตอนที่มันพุ่งปริ๊ดในปากอร่อยมากๆ
กินโควต้าของตัวเองหมดกันแล้ว ขอเบิ้ลได้ไหม
มันจะออกแบบว่ากระเบื้องสิอยากกินกระเบื้องไป มันจะแบบว่า มีเค็มๆกร่อยๆอยู่ อันนี้ก็เป็นบะหมี่กุ้งที่แม่นางปลากระเป้าสั่งมานะ ใส่พริกไปซะเยอะมากเลยดูสิเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นบ้าจ่างที่คุณนายแม่สั่งมานะ
แมงกะพรุนนาแถวบ้านมาผัด
แล้วก็ข้าวผัดปู เห็นเศษๆปูอยู่ ฮัลลอมฮัลแลม
ในฐานะ
อันนี้เวลากินหมดแล้วมันก็จะเหลือเศษเป็นอย่างนี้
ผู้ชาย ทำลูกชายนะ ไม่ได้เกี่ยวกับยุ้ยนะ
งานน้องคือ
อันนี้คือค่าเสียหายทั้งหมดนะ
เสร็จปุ๊บ ผมขนขึ้นรถก่อนเลยกล่อง
รวมบิลแล้วทั้งโต๊ะ
จ้ะ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบหกเยนหรือหนึ่งหมื่นสี่พัน
พี่สาวของเจ้าบ่าวแม่
เยนนั่นเอง ห้าคนก็ตกคนละสองพันแปดร้อย
จ้องเลย
เยน
ปรากฏว่า
ถือว่าโอเค
ให้ทหารมาคุม
อยู่ในระดับกำลังดี
ไม่อันนี้ไม่ทำ
อ่ะก็อิ่มออกมาจากนอกร้านเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ ลงความเห็นกันว่า เมืองไทยเขาบอกว่าเมืองไทยอร่อยกว่า แต่บุญซังบอกว่าที่ ไต้หวันอร่อยกว่า ถ้าเกิดใครแวะไปไต้หวันก็ลองไปชิมกันดูที่สาขาไต้หวัน
ฮ่องกงอร่อยกว่า
ฮ่องกงไม่มีร้านนี้